ขอบคุณเจ้าภาพด้วยนะครับ
ใจนั่น ครับ ตอนแรกว่ากินต้มเปื่อยเลยครับ ต้มปลา
น้ำก็กำลังมาเนาะ
เอ้ยนี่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 อันอย่างเนี่ยโอ้
เอ้าทำไม
พ่อมาครับนี่
โอ้จองเลยจองเลย
เอามือนี้ลุงจิมบ่
ฮะ
ลุงจิมมามือนี่
เมน
โอ้ยขอบคุณครับ
ขอบคุณเจ้าภาพ
มื่อนี้ข่อยทอดกิน
ฮะ
มุเจ้าจ่าย
อ่า
เออโอเค
ต้องให้สวจ่ายอยู่บ่
โอ้ยกับปลาไปเนาะ
โอ้โอเขตเขต
อันนี้ว่าเขาปะ
เขตจาไหมเขตจาลืมลืมเขตจานี่มีสวนยางมีสวนทุเรียนเยอะ
ยังอีก
ใช่ไหม
ผมอยู่อุดรนู่น
ก็ใกล้กว่าเด้ มีต้มปลาไหมโอ้ยกินต้มปลาเด้
ลงทุนเมนู
ต้มปลามีไหมเฮ้ย
นี่ต้มปลานิลมีอยู่นี่
อ่า
ปลาเผา
ปลาเผาไก่ย่าง
ไม่มีต้มปลา
ต้ม
นาย
ซี่โครงหมู
ต้มปลา
นายมาเร็วฝนตกเร็ว
ต้มปลานิล
เอ้า
นี่เด้ต้มปลานิล
มาโฮมเร็ว มาโฮมเร็วฝนตกเร็ว
ไม่มีใครเอาแอดมินน้อยเลย
ไปแล้วไปแล้ว
อุ้มแม่อุ้มแม่
ไหนแมวน่ะ
ครับก็แวะ
หมา ว่าเป็นแมว
เอาเพิ่นเห็นหมาเพิ่นเห็นหมา
โอ้ยแมวบ้านมะนาวเป็นจังซี่
เพิ่นเห็นหมาเป็นแมวแล้วบัดนี้หิวข้าวบ่
แมวในบ้านมะนาวเป็นจังซี่เนาะ
แอดมินน้อยหิวข้าวบ่
ตอนนี้อีก
จับเบิ่งดูหั่น
กี่โลเราจะถึง
สอง
อีกสองกิโล
ใจขาดแวะก่อน
ลุงแวะก่อนนะครับผม คลองจันทร์เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปทางนี้นะครับเนี่ยครับ จุดมุ่งหมายเราใกล้ถึงแล้วนะครับ
ไก่ย่างส้มตำปลาเผาจากดอนขึ้นจากดอนห้างขึ้นทำพระ
อาแตนอาแตนใส่ไก่ย่างอีกไหม
ก็จะให้ขึ้นอยู่
อืมฝนมันบ่แห้งแต่ฝนแห้งก็จะเอาบ่ให้ขึ้น
ไม่แรงแล้วมันมาแล้วเนี่ย
โอ้ยเขามาแจกขึ้นเนาะอันตรายแล้วน้ำป่า
ไม่ได้
โอ้แต่ว่าคืนเนาะมีเนอะ
ก็ขึ้นเขาบ่
มันขี่เรือเข้าไป
ขี่เรือเข้าไป
แม่นต้องขี่เรือเข้าไป
ต้องขี่เรือเข้าไปฝน
นี่เด้นี่ก็ปูหน่วยนี่แหล้วข้างหน้า
ฝนขนาดนี้ให้ขึ้นมาสันว่า
เมื่อไหร่ เคยมาอยู่บ่
เคยมาอยู่แต่โดนๆล่ะแต่สมัยเป็นบาวแวงกู
น้องมันยังบานี่มันยังบานี่ ดึงมันยังเสือดึงมันยังเสือ
ขี่มอไซค์มา มาเป็นทิพนะ
แอดมิน
อ๋อ
ดึงทำไมเสือดึงทำไม
เดี๋ยวเอามานำลุงลุงว่าปลาขี่แล้วเด้
แม่นบ่
อ่า
บ้านนั้นอันนั้นเราเคยมาปลูกมันแล้วอะ
โอเคค่ะทุกคน
อู้จากพาลัดมาอย่างเดียวนี้นะ
เส้นทางหลักบ่
อุ้ยแทนที่สิแล่นเขาเซกาเขาบึงคงลงมานี่
จักเพิ่นว่ามามานำนั่น GPS
สาย สาย adventure
ก็ลือก็ลือ
เอาไปกินงานแต่งก่อนไปฮะ
คืออยู่เด้
ไกลมากกันเนี่ย
ใกล้ๆนี่เนาะ
เสือแดงก็ได้เยอะนะ
ผู้ใด
แอดมิน
อ๋อ ไปบ่ไอ้แนน
ไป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 
ฮะ
ผักผงชูรส
อุ้ยอยู่เฮือนบ่อึดไหมแล้วเอาบ่อ๋อเอาแน่เพิ่นสิขุดให้น่ะไปเอาแม่
ตักเลยเพิ่นว่า
เบียร์เราสิขุดให้น่ะเราถือเสียมไปแล้วนั่น
อ๋อตักงามันสิเสียบเอา
นึกมังม่วงหยังนี่คือน้อย
สาวแหล่มากก็
อ๋อ มีหน่วยเดียวผมถามเอามากินนี่
อยู่เพื่อลูก
ขอเพิ่นซะ ขอเพิ่นซะ
เท้าเรียนี่ไปได้ทุกที่ไหม
มองอย่างเบ้นี่นะ
หนูจะบม่วงอย่างบู้แล้วว่าคำว่าปลูก
แอปเปิลแอปเปิล
บ่แมนม่วง
อันยังก็คือเขียวอันยังมุ่นี่เขาจะเอิ้นน่ะ
ม่วงใหญ่เนาะ
พันหนึ่ง
เย็บ
อืม
เย็บของเพิ่น
โอ้ยังหน่วย
อ๋อกินบ่เบิด
อะ
เดียว
หยังหน่อยเดียวต้องใช้จงไว้ลุงพล
หน่วยหน่วยเท่าไหรแม่นี่หน่วยเท่าไหรแม่นี่
เออ
แม่แม่แม่บอกบ่กล้าขายให้
อย่าพักคุณนะพ่อจิม
ถ้าบิดหาร้อยอ่า
โอ้ยใครอยู่เทิงต้นนะบ่บ่
มันมันแซ่บป่ะแม่นี่ ของของแม่บ่นี่นะแม่ปลูกเองบ่
อืม
ปิดมึงดูแต่แม่ไปไปผ่ากินมึงดู
คันอยู่ทั้งต้นมันบ่มีมูลค่าเด้คันปิดปั๊บนะบุ้ยหน่วยละ500หน่วยละพันมาโลด
ฮะ โอ้ยธรรมดาเราก็ว่าให้ไปหลายหม่องเนาะเอาต้นเดียวนี่แหละเราอะ
คุณยายก็ยืนคุยนำอยู่นี่น้อง
มา
ลุงเบนเพิ่งส่งไปอยุธยาต้นหนึ่งได้
อัน ตลาดพ่อค้านะอีอีเบว่าพาเอาไปพาเลยภาษาละว่านี่
โอ้ยยังไม่สุกครับไม่กินสุก
อ้าว
เอาแล้ว
ลูกลูกชายป่ะแม่นี่ ลูกชายหรือลูกเขย
ร้าน
หลานซ้าย
หลานชาย ไปกินซุกซุกมันแซ่บไป
ยักษ์เนี่ยครับผมก็ปลูกปีแรกก็เป็นเป็นสามหมาก
ก็เอ้ยมะม่วงยังล่ะ
ม่วงแอปเปิลมาสั่นบักม่วงแอปเปิ้ล
โอ้พันธุ์ไอ้เปิ้ล
นั่นไงมองแอปเปิล
แอดเวนนะคะส่งไปแล้วต้น
หน่วยมันคือแอปเปิลเนาะ
สองหมากแล้วเริ่มหมากหนึ่งเว้ย
ไอ้มืดเป็นได
กินดิบไปซองมา
คิดว่าสิเผาล้านบ่มื้อนี้
แก้แขกก็เอามาหมก
โอ้บุญรถ
มาลาวลาว
มาเที่ยวนํกัน
โอ้รถเขาเจ้าคือสวยงามเลย
ไปพับกระบอกไก่แล้วโตนะ
เสียดายว่าบ่ได้เอาเบ็ดมาเนาะ
เอา
ในความหวังจริง
พี่เจ้าบัดพักกันนั่งยังจะมาสั่งกับเขาวด้วยนี่นะบ่หิวบ่บ่กินข้าวบ่ครับ
หิวข้าวเช้าแล้วเรากินอยู่
บ่บ่หิวแมันบ่อ่าบ่หิวก็บ่ต้องกินซะเฮากินผู้เดียวเท่านี้เอาปิ้งเดียวนี่ก็พอละเฮาก็
คนละสามตอน
เออ
กินน้ำโยกินน้ำโย
จ้ากินบ่
ยายเยี่ยมกินน้ำ
เอาแค่นี้พอแล้วเนาะมันมีคนกินนะมาพากันนั่งเสยอยู่ไหม
คนละสองตอนครับ
ตามครับความเล่า
โอ้เฮ็ดนั่งหน้าหวานอยู่มื้อนี้ไหม
ส้มตำไก่ย่าง
เอากี่ตัว เอามากี่คนหนึ่งสองสาม
สามตัว
ไอพี่ผู้เดียวก็โตครึ่งแล้วมันกินผู้เดียวมันน่ะเตอสิเนี่ย
สองคนนี่พอดีตัวหนึ่งสองตัว
เอาเอากี่ตัวลุงจิมสั่งเลยครับ
สามสาม
สามตัวพอไหมเอาซับสามตัวไอ้แล้วส้มตำล่ะสั่ง
แถมหมกม่วงเนอะ
ใส่ไม่ทราบว่าแซ่บแซ่บแล้วคือว่าท่านตำมันจะเคลียร์สันเพราะกันสั่งอยู่บ่
แถมหมกม่วง ปีหน้ายังถ่ากินสุกอยู่
โอ้บ่สั่งไว้ก็เจ้ากับโบเฮ็ดไปแล้วเนาะไก่สามตัวนะครับ
เจ้า
แล้วก็ส้มตำ
รถไฟวันนั้นมันปิดอยู่บ่
น้ำมนต์ทะละลง เอาก็ต้องกินข้าวก่อนนี่ไม่ได้กินข้าวเช้าได้นี่นะ
ปั่นมาจากหน่อยแล้วปั่นมาจากหน่อยแล้ว
ต้องกินข้าวเช้าก่อนกิน ว่าสิซื้อเซเว่นกับ
บึงคงลงบ่
อันไหน
อยู่นี่นะอหย่างนะ
บ่แล้วบึงคงหลงกับอยู่อันไหนบุญนะ
ไออหย่างนะ
เธอเมืองวะ
อยู่
ตำยังแซ่บที่สุดตำไหมค่ะ
จังหวัดบึงกาฬ
บึงการ
บึงกาฬเขาว่า
ที่แม่ค้าเคยตำนะไหมตำยังแซ่บที่สุด
ปากกัด ปากกัดกีตาร์ไหม
โอ้จะอยู่แถวใดเลย
ตำ
เอออยากไปอยากไปหางมอยู่เลย
อยู่ในบึงน่ะบ่อยู่ในบึงคงหลงแล้วเป็นตะมีเลยเนาะ
เอาตำอะไรตำอะไรพี่น้อง
จำได้บ่อาย
ตำลาวตำลาว
เจ้าจะกินตำยัง
จำได้บ่อาย
ตำลาวครับ
เอาตำลาว
มีตำปลาบ่ครับ
ตำป่ามีตำป่าตำถั่ว
เอาตำปลาน้ำ
ตำกุ้งสดส้มตำ
เอาตำปลาโคกหนึ่ง
เอาตำป่าหนึ่งครก
ตำกุ้งสดเพิ่นโอ้ผมผมกำลังเขียนอยู่บ่
ใส่หมักถั่วเบิ้งขอเบิ้งหมักถั่วก่อนมัน
บักทั่วบ่ค่อยสดค่ะ เพราะว่าอัน
มา งั้นบ่เอาราคาก็งามอยู่หมักถั่วบ่งามมาซั่น
เอาแล้ว
มันอ้ายเห็นบ่ไปซื้อเจ้าคือไปซื้อหมักถั่วบ่งามมาเจ้านั่นน่ะซื้อหมักถั่วก็ซื้อสมกับแม่ค้าได้ไหม
ว่าเพิ่นซื้อมาไว้หลายมือแล้ว
ไปนั่งรอสักครู่ค่ะแม่ค้ากดดันมากเลยตอนนี้
โอ้
ตำแซ่บๆเด้อไม่ต้องเฝ้าเด้อเอาแซ่บๆเอาไม่ไม่ไม่ต้องเผ็ดมากนะครับ เอาพอดีพอดีอ่าพอดีไปอย่ามากดดันนะตำแซ่บละ
โอเคนะครับที่นี้ก็ขอ
ปลายปลานินมัน
เอามีคืนลง
เด้อกินข้าวเด้ออ้ายเด้อ
เห็นไปเบิดก่อนพี่น้อง
อย่ากินข้าวกินน้ำกันเด้อไปเฮียนก็ได้
หนูปล่อยหัดปอดแน่หนู
ฮะ
ปล่อยหัดปอดนะ
ว่าถ้าเบิ่งของข่อยกับแจ็คสิจำจำไหน
มีอยู่ของหนู
มีไวไฟ
โอ้เปมีเปพร้อมวะ
ไง
จริงๆคนมีไวไฟ
ทำอะไร เด่นอยู่บ่น้ำนะ
บ่มีคลื่น
ว้า
ลงอยู่บ่
ห่วยมันก็ได้ให้เท่านั้นแหละบ่มีคลื่น
อีอาเดี๋ยวเชื่อ
ปลาบ่เรื่องปลาบ่
ลงบริมีป่าเท่าแล้วจะเป็นอาหารป่านั่นเออ
เอาเอาช็อตนี้เนาะ
หา
ป่าเวลาป่าบอนก็จะแข่แกงหางเขาสิลงไปเห็นหยัง
พูดละกิ่งตกนี่ไหม
ตีประคอเป็นตะมีเลยเนาะ
นี่เป็นอาหารป่าเบ้ยป่าป่าน่ะ
ตาไว้ตาต้นแง้มไว้เลยไว้ตาต้นแง้มไปแล้ว
มีอะไรอีกป่ะไวไฟ
ลงอยู่บ่
ไปลงไป
ลงไปเป็นอาหาร.